สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาล่อ skeleton กัน เพราะ skeleton ไม่ ไม่ชอบ มาโดนกับดักของเราอ่ะ ดูทรงแล้ว เฮ้ยหลบได้ โอ๊ย เข้ามาเลย เข้ามาเลย กระโดดสูงได้ มาเดี๋ยวเราวับไปข้างบนกันปุ๊บ ไม่เป็นไรเลยเลือดเราเยอะ เฮ้ย แม่ง ทัน teleport กว่า teleport teleport เอ้า ว้าย creeper อุ้ย ดีนะเลือด เออ ไม่ ไม่เจ็บ นี่ อุ้ย ดีนะโดดสูง อุ้ย ดีนะโดดสูง มารอสลาม วิ รอสลามรอสลามวิ โอ้ย เจ็บ มานี่ดิสลามนะโง่ เดี๋ยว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 มานี่มานี่ มานี่ใช่หมาเปล่า วิ เฮ้ย ทางนี้ ทางนี้ สลามจ่าทางนี้ ทางนี้ เออทางนี้กับดักอยู่นี่ เรียบร้อยเต็มคาราเบล เอ้ารอดเฉย มันก็โอ้มันกระโดด เดี๋ยวเราวับลงไปข้างล่างก่อน เรียบร้อยมีโกเลมโอ้เก่งมากสวย มีโกเลมอยู่ดีนะมีโกเลมมียามอยู่มียามอยู่ โอ้ย โอ้ย warp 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 ไม่ดีนะ warp ได้ warp โอ้ย มา warp กระโดด กระโดด warp โอ้ย สูงเกินไปไหมอ่ะ หุย เรา warp ได้อ่ะ เหมือนเรา warp ได้คอยดูนะ คอยดูเราว่าจะ warp อุ๊บอืม warp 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 ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เย่เนียน แงนไปล่อมันก่อน เด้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 อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กับดักอยู่นี่ วิ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มานี่นี่ว้าวโดดสูงเลย ไว้ อยู่นี่เอ้ามันไปไหนวะสลามไปไหนคอมเมนต์ด้วย อ่ะอยู่นี่ โอ๊ย ไม่ไม่ตายไม่ตายลงก็ไม่ตายมาดิหมัด หมัดธรรมดาต่อเนื่องนี่แน่หมัดธรรมดาต่อเนื่อง หมัดธรรมดาต่อเนื่องเออสวย หมัดธรรมดาต่อเนื่องต่อเนื่อง ว้าวว่ะ โอ๊ยโอ๊ยตีตีโกเลมทีเดียวตาย โกเลมเรา มาเศษใหม่ก็ได้ โกเลมผมอ่ะ อ่ะเศษ ขออนุญาตเศษโกเลมก่อนนะ เออลืมเขียน summon มิชิ super summon summon golem ก่อน iron golem iron golem นะ iron golem เดี๋ยวเขียนว่า iron golem แล้วกันนะ golem โอเค โอ้ ตีทีเดียว โอ้โห อย่างโหดเลยดู อย่างโหด เฮ้ย โกเลมมาสร้างเองได้นี่ ไม่เชื่อเรา ทำไมเราได้ธนู skeleton มา ตีทีเดียวเลยมาธรรมดาต่อเนื่องอ่ะ ตียังไงเป็นทีเดียวอ่ะ นี่เจอเหล็กแล้ว เหล็กกับฟักทอง ผมผมมีเชือก กดไม่ได้ทั้งกดมีเนี้ย อย่าตายนะ เอาตัวอีกตัวมันไปไหนแล้วอ่ะ มีสองตัวไม่ใช่เหรอ มันอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว อ๋อ ลืมสร้าง นี่สร้างแบบกับหัวเลย ใส่ไม่ได้อะ ลองลากมาดิ ใส่ไม่ได้อะ อันไหนอะ อันนี้ ใส่ไม่ได้ โอ้ย โดดสูงแรง ไว ไว เดี๋ยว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 ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น ใจเย็น มาเชือก โอ้ย ออกไม่ได้ ต้องกดสามเหลี่ยมตลอด โกเลมเรา เฮ้ย ออกไปไหนไม่ได้ หมัดธรรมดาต่อเนื่องเคยดู อย่าหมัดธรรมดาต่อเนื่อง อย่า อย่า นี่นะ ตีทีเดียว ก็บอกแล้วอย่าออก อย่าออก อุ้ยไม่ตาย ไม่ตาย เออ สวย อันนี้อ่ะ เรียบร้อย เออ สวย แกะมันเข้ามาเนี่ย แกะมันเข้ามา แกะมันเข้ามา ดูตีทีเดียว กับดักยังอยู่นะ ชู <laughs> วาร์ป <laughs> เกลียนเลยอ่ะมันวาร์ป ไอ้วิ่งให้เร็วสิแอน ไม่มี monster เลยเหรอ นี่มี monster เลยเราก็ทำให้มืดก่อน ฟ้ามืดฟ้ามืดอยู่ไหนจ๊ะ เจอแล้วฟ้ามืด skeleton ไม่เกี่ยวเพราะ skeleton ไม่โดนกับดักเรา เออตีเดียว โอ๊ย แมงมุมฮึบ โอ้ อุ้ยรอด นี่แน่ จู จู เย้กับดักโดน เต็มคาราเบล แมงมุมเอ๋ย วับก่อน ฮะ สปอยสปอย โอ้ สวย ดีนะมีโกเลมอยู่ โอ้ยเจ็บ อุ้ยเออมี Enderman นี่มันไง ดูฝีมือ sniper นะ ดู sniper นะ ธนูหมด โทษที ธนูหมด เราสามารถ teleport ได้นะ เนี่ย teleport ได้ โทษทีที่ตี เจ็บไหม ผมว่าของเต็มอ่ะ ไม่ต้องห่วงมี iron golem อยู่ เออ นอน นอนไม่ได้ เออ นอนได้ เราเลือดเยอะ เลือดเยอะก็นอนได้ สวย ไปรอไอ้แมงมุมก่อน มัดธรรมดา เฮ้ย เดี๋ยว ลืม warp มัดธรรมดาต่อเนื่อง อ่ะ เรากลายเป็น teleport man ไปแล้ว วับ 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 แล้วก็ อืม อืม จะไปไหน เรียบร้อย โคตรเกรียนอ่ะ ดูยังไงก็เกรียน อ่ะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคการ การวาร์ปได้ของเทเลพอร์ตแมนนะ เอ้า เผลอตีโกเลมตายซะงั้น อ่ะ เริ่มจากสีม่วงก่อน เนี่ย ก็ประมาณนี้เลย เริ่มจากสีเหลือง ก็ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ แล้วก็ใช้นี่ฟิเพเซอร์ แล้วก็นี่ นี่ก็ประมาณนี้เลย จบ โกเลมตายหาแล้วนู่น ไม่รู้เล่นตลกอะไร แต่มันก็ตลกจริง ไม่รู้ผมเล่นตลกอะไร มันก็ตลกจริง ไม่รู้มันตายทำหาอะไรไม่รู้ ตายทำหาแม่งนี่อย่าตาย อุ้ยโกเลมลอย ค่อยๆลง เออ สวย โกเลมลอย อยากให้ skeleton ไม่มีธนูก็คอมเมนต์ได้นะ เพราะว่ามันหมั่นกูหมั่นไส้มากเลยอะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ